สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ช่อง How to by อุ๊นะคะ ช่องที่จะทำให้ชีวิตของคุณทุกคนง่ายขึ้นนะคะ ด้วยทริคต่างๆที่อุนำมาฝากในแต่ละคลิปในทุกๆครั้งนะคะ ค่ะสัปดาห์นี้นะคะ คลิปที่นำมาฝากคลิปนี้นะคะ อุเชื่อว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะหมดความมั่นใจนะคะ เพราะเรื่องกลิ่นเต่าติดเสื้อผ้านะคะ ซักยังไงกลิ่นก็ไม่หมดไปสักทีนะคะ วันนี้ค่ะ อุเลยรวบรวมนะคะ วิธีการกำจัดกลิ่นเต่าติดเสื้อผ้าให้หายขาดมาฝากค่ะ มีหลากหลายวิธีนะคะ ซึ่งตัวช่วยก็หาได้ในบ้านของเรานะคะ จะได้หมดกังวลเรื่องกลิ่นเต่านะคะ ที่ติดเสื้อผ้าของเรานะคะ เราก็จะสวมเสื้อผ้าออกไปนอกบ้านได้อย่างมั่นใจนะคะ ไม่ต้องกลัวสายตาคนรอบข้างนะคะ ว่าเอ๊ะแอบมองเราเนี่ยเพราะว่าเรามีกลิ่นเต่าหรือเปล่านะคะ ค่ะมาฟังไปพร้อมๆกันนะคะ กลิ่นเต่าติดเสื้อผ้าดูเหมือนเป็นเรื่องเล็กนะคะ แต่จริงๆแล้วไม่เล็กเลยใช่ไหมคะ มาค่ะ มาดูวิธีการแก้ไขกันค่ะ ไม่ยากเลยละค่ะ ทำไปพร้อมกันนะคะ มาที่วิธีการแรกกันค่ะ วิธีการแรกนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ก็มีแค่น้ำส้มสายชูหรือว่าเบกกิ้งโซดาก็ได้นะคะ วิธีการไม่ยากเลยค่ะ หากคุณนำเสื้อผ้าไปตากแดดแล้วนะคะ พอนำมาใส่เนี่ยปรากฏว่ากลิ่นเต่าเนี่ยมันยังอยู่นะคะ ก็ให้นำเสื้อผ้านะคะ ไปซักกับน้ำส้มสายชู1ถ้วยตวง หรือเบกกิ้งโซดา1ถ้วยตวงแทนก็ได้นะคะ โดยใส่ลงไปในเครื่องซักผ้าแทนการใช้ผงซักฟอกนะคะ แล้วก็เปิดเครื่องซักผ้าให้ทำงานตามขั้นตอนปกตินะคะ กรดอ่อนๆของน้ำส้มสายชูนะคะ จะช่วยกำจัดทั้งกลิ่นและเชื้อโรค ที่เป็นต้นตอทำให้เกิดกลิ่นเต่าติดบนเสื้อผ้านะคะ เพียงแค่นี้ละค่ะ เสื้อผ้าของคุณก็จะกลับมาหอมสะอาดสดชื่นเหมือนเดิมค่ะ วิธีการที่2นะคะ วิธีการใช้มะขามเปียกค่ะ มะขามเปียกนะคะ นอกจากจะใช้ขัดผิวได้แล้วนะคะ ยังสามารถนำมาใช้ขจัดกลิ่นเต่าบนเสื้อผ้าได้ด้วยนะคะ โดยนำมะขามเปียกผสมกับน้ำนะคะ นำไปกรองกากออกให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็เทน้ำที่ได้ลงไปบนเสื้อผ้า เทบริเวณที่มีกลิ่นนะคะ ตรงเต่าที่ติดเสื้อผ้าอยู่เนี่ย เทลงไปให้ชุ่มเลยค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้สักพักนะคะ ก่อนจะนำเสื้อผ้าเนี่ยไปซักตามปกติแค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ วิธีที่3ค่ะ คือวิธีการใช้วอดก้าค่ะ วอดก้านั่นแหละค่ะ เหล้านั่นแหละค่ะ หากใครนะคะ มีวอดก้าติดบ้านอยู่นะคะ งานนี้ง่ายเลยค่ะ เพราะเพียงแค่เทวอดก้านะคะ ใส่ลงไปในขวดสเปรย์นะคะ แล้วฉีดพ่นบนเสื้อผ้าให้ทั่วตัวเลยนะคะ โดยเน้นบริเวณที่มีกลิ่นเต่านั่นเองนะคะ แต่อย่าให้มากจนเกินไปจนทำให้เสื้อผ้าเปียกนะคะ เสร็จแล้วก็นำไปผึ่งแดดให้แห้งสนิทก่อนจะนำไปซักตามปกติ หรือจะเอาไปใส่ต่อก็ได้เลยค่ะ วิธีต่อมาค่ะ คือวิธีการใช้เกลือค่ะ ในการกำจัดกลิ่นเต่าที่ติดบนเสื้อผ้านะคะ วิธีการคือเทเกลือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ลงไปละลายในน้ำอุ่น 1 ถ้วยตวง เสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปทาให้ทั่วบริเวณที่มีกลิ่นเต่าติดอยู่นะคะ ทิ้งไว้สักพักค่ะ แล้วค่อยนำไปซักตามปกติ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะ และวิธีสุดท้ายที่นำมาฝากกันนะคะ ก็คือวิธีการที่ใช้ผงกาแฟบดนั่นเองค่ะ หากบ้านใครนะคะมีผงกาแฟบดนะคะ ก็อย่าเพิ่งนำไปทิ้งค่ะ ให้นำผงกาแฟบดนะคะ พอกลงไปบริเวณตรงที่มีกลิ่นตัวนะคะ ตรงส่วนมากก็จะเป็นรักแร้ของเรานั่นเองอะค่ะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะ จากนั้นก็ค่อยนำเสื้อผ้าเนี่ยไปซักตามปกตินะคะ หรือหลังจากปัดผงกาแฟออกหมดแล้วนะคะ จะนำเสื้อผ้าไปใส่ต่อเลยก็ได้ค่ะ ก็ลองทำดูนะคะ วิธีการที่นำมาฝากอันนี้ค่ะ ค่ะ ปัญหาเรื่องกลิ่นเต่านะคะ ที่ติดบนเสื้อผ้านะคะ อาจจะดูเป็นเรื่องตลกขบขันหรือว่าเรื่องเล็กๆนะคะสำหรับคนที่ไม่มีปัญหานะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเลยค่ะ เพราะว่านอกจากเราจะรู้สึกไม่มั่นใจ รู้สึกอับอายแล้วเนี่ย มันเป็นเรื่องที่เสียบุคลิกภาพนะคะ แล้วก็อาจจะไม่ดีกับสุขลักษณะหรือว่าเสื้อผ้าที่เรานำมาใส่ด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ ลองไปทำดูค่ะ วิธีการที่อูนำมาฝากทั้ง 5 วิธีการนะคะ อูเองเนี่ยเคยลองในวิธีการที่ใช้น้ำส้มสายชูนะคะ ก็ใช้ได้ดีพอสมควรเลย อันนี้ก็คือลองกับเสื้อของลูกชายนะคะ บางครั้งที่เขาเนี่ยนำไปใส่แล้วก็ออกกำลังกายเยอะๆกลิ่นมันติดรักแร้อยู่เนี่ย ก็ลองมาทำดูก็ใช้ได้ดีนะคะ ส่วนวิธีการอื่นๆที่นำมาฝากเนี่ยก็อ่านดูแล้วก็คิดว่าน่าจะได้ผลนะคะ ก็เลยนำมาแนะนำกันนะคะ ยังไงลองไปทำดูค่ะ อูก็รวบรวมมาตามที่อ่านและศึกษากลั่นกรองมาแล้วดูว่าน่าจะเป็นไปได้ก็นำมาแบ่งปันกันนะคะ ยังไงชอบก็กดไลค์นะคะ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้นะคะ ทุกครั้งที่อูลงคลิปนะคะ คุณผู้ชมทุกคนก็จะได้ฟังคลิปในทันทีเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามรับชมรับฟังค่ะ ขอบคุณค่ะ พบกันในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ